สวัสดีครับผมวันนี้ถือว่าเป็นทบทวนละกันนะครับ มาทำความรู้จักไม่เชิงทบทวนนะครับเอาสำหรับใครที่ เริ่มต้นนะครับเหมือนเริ่มต้นใหม่ละกันเนาะ อย่างแรกเนี่ยนะครับก็จะมีหลายๆคำถามว่าเอ้ยเราเรียนวิทยาศาสตร์กันไปทำไมนะครับหรือว่าเราทำไมต้องเรียนฟิสิกส์นะครับ เรามารู้จักก่อนนะครับว่าความหมาย ของทั้งสองตัวคืออะไรบ้างนะครับ สำหรับวิทยาศาสตร์ นะครับ วิทยาศาสตร์ นะครับ หรือว่า science นะครับ วิทยาศาสตร์เนี่ยหมายถึงอะไรนะครับก็คือพูดง่ายๆนะครับก็คือองค์ความรู้หรือว่าวิธีการนะครับ ก็คือต้องมีองค์ความรู้นะครับ หรือ มีระเบียบวิธีการนะครับ ระเบียบวิธีการยังไงนะครับ หรือ สั้นๆง่ายๆก็คือระเบียบวิธีการทางวิทยาศาสตร์นั่นเอง นะครับ เพื่อที่จะทำให้ได้คำตอบออกมานะครับพวกนี้จัดอยู่ใน ส่วนของวิทยาศาสตร์ก็คือการมีหลักการมีเหตุผลมีการสืบค้น มีการวิเคราะห์ข้อมูล มีการทดลองนะครับรูปแบบแบบนี้ก็คือ ความหมายของวิทยาศาสตร์นะครับผมมีขั้นมีตอนในการหาคำตอบนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับสำหรับฟิสิกส์เอง ความหมายของฟิสิกส์ ฟิสิกส์เนี่ยจริงๆนะครับเป็นรากศัพท์มาจากภาษากรีกนะครับมาจากภาษากรีก ซึ่งแปลว่า ธรรมชาตินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะกล่าวได้ว่าการศึกษาวิชาฟิสิกส์เนี่ยก็เกี่ยวข้องกับการศึกษากระบวนการ นะครับหรือว่าปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในธรรมชาตินั่นเองซึ่งมันจะเป็น พูดง่ายๆว่าเป็นการกระทำหรือว่าการดำเนินการสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยโดยธรรมชาตินะครับที่เราศึกษานะครับใช้ หลักวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยในการอธิบายนะครับ นะครับอันนี้ก็คือ รูปแบบของ2ตัวอย่างนะครับก็คือวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราพอจะเข้าใจไหมว่าทำไมเราถึงต้อง เรียนรู้วิทยาศาสตร์แล้วก็ฟิสิกส์ นะครับมันมีความสอดคล้องกันอยู่นะครับผม ต่อมานะครับสิ่งที่เราต้องทำความรู้จักอีกอันหนึ่งนะครับก็คือระบบหน่วย ระบบหน่วย ระบบหน่วยของเราเนี่ยนะครับ จากอดีตสู่ปัจจุบันเนี่ยมีหน่วยเยอะนะครับ ไทยก็จะมีหน่วยของไทยใช่ไหมครับ อังกฤษก็มีหน่วยของอังกฤษหรือว่าบางประเทศก็จะเรียกในแตกต่างกันไปใช่ไหมครับซึ่งหลักๆที่นิยมนะครับเขาก็จะมีหน่วยระบบวัดของอังกฤษEnglish System นะครับ ก็คือระบบหน่วยของอังกฤษนั่นเอง ระบบอังกฤษ นะครับระบบหน่วยอังกฤษเนี่ยเป็นยังไงนะครับก็อย่างเช่น เราวัดเป็นอะไรที่ฝรั่งเขาชอบเรียกกันนะครับเวลาเราดูหนังก็จะเห็นเป็นหน่วยเป็นฟุตนะครับ มีมวลเป็นปอนด์อะไรทำนองนี้นะครับผม มีอะไรอีกมีหน่วยเมตริกนะครับ Metric System นะครับผม หน่วยเมตริกเช่นยังไง ก็อย่างเช่น ระยะทางนะครับเราก็จะใช้หน่วยเป็นเมตรนะมวลเป็นกิโลกรัมนะครับ ก็จะมีระบบหลากหลายนะครับก็นิยมใช้ในหลากหลายประเทศเช่นกันนะครับตัวสุดท้ายก็คือหน่วยของระบบ SI unit นะครับSI unit ก็คือ International System of Unit นะครับก็คือ หน่วยของระบบระหว่างชาตินะครับก็คือจะใช้เป็นที่ยึดนะครับว่าเป็น based on ว่าเราจะใช้สื่อความหมายให้ตรงกันในแต่ละประเทศนะครับว่า ถ้ายกตัวอย่างว่าใช้หน่วยตัวนี้ขึ้นมา ทุกประเทศเข้าใจตรงกันนะครับว่าคืออะไรนะครับ ระบบนี้ก็จะใช้ ในการวัดนะครับวัดทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็ เราก็จะใช้ระบบนี้เนี่ยเป็น หน่วย ที่ใช้เรียนส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งเราต้องทำความรู้จักก่อนนะครับว่าระบบ SI เนี่ยมันจะมีหน่วยหลักทั้งหมดนะครับ หน่วยหลักทั้งหมด 7 หน่วย 7 หน่วยเนี่ยนะครับก็จะมีอะไรบ้างนะครับ7 หน่วยที่เราต้องทำความรู้จักก็คือความยาว นะครับ มวล เวลานะครับ มีกระแสไฟฟ้านะครับ อุณหภูมินะครับ มีปริมาณของสารนะครับ เสร็จแล้วก็คือมีอะไรเอ่ยความเข้มของการส่องสว่าง อันนี้ก็คือหน่วยหลักทั้งหมด 7 หน่วยนะครับอันนี้ก็คือหน่วยฐานนะครับ เขาเรียกว่าทั้งหมดเนี่ย7ตัวก็คือเป็นหน่วยฐาน หน่วยฐานของอะไรหน่วยฐานของระบบ SI นั่นเองนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย นอกจาก7ตัวเนี่ยนะครับมันยังมีหน่วยอีกมากมายนะครับเขาเรียกเป็นหน่วยอนุพันธ์ก็คือหน่วยย่อยลงมานะครับก็จะแยกออกไปอีกมากมายนะครับแต่ที่หลักๆที่เราต้องรู้จักก่อนก็คือเบสของมันก็คือทั้งหมด7ตัวนะครับ อันนี้ในหนังสือเรียนน่าจะมีนะครับ ซึ่งตรงนี้ หลายๆคนนะครับก็สามารถไปเปิดทบทวนในหนังสือเรียนได้นะครับ ว่าหน่วยอนุพันธ์ย่อยเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับหน่วยอนุพันธ์ย่อยเนี่ยมีเยอะมากนะครับก็เช่น อะไรบ้างเอ่ยมีพวก แรง แรงมีหน่วยเป็นอะไรนะครับเป็นนิวตันพลังงานมีหน่วยเป็นจูลอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งหน่วยพวกนี้เนี่ยเราก็จะเห็นในระบบของการเรียนวิทยาศาสตร์นะครับ เราสังเกตง่ายๆนะครับเวลาเราขึ้นรถกับผู้ปกครองนะครับ เราจะเห็นไหมว่าเขามีมาตรวัด มาตรวัดเป็นไงครับมาตรวัด เป็นเข็มใช่ไหมครับเป็นเข็มก็จะมีเป็น กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหมครับ เก็บข้อสงสัยไว้นะครับผม อุณหภูมิเดี๋ยวนี้น่าจะใกล้ตัวเพราะว่าเป็นช่วงโควิดใช่ไหมครับไปที่ไหนเราก็จะต้องมีการสแกนอุณหภูมิอุณหภูมิเป็นหน่วยของอะไร เราเห็นไหมอุณหภูมิเนี่ย เห็นไหมเอ่ยก็เป็นหน่วยฐานของระบบ SI ที่เราเจอนั่นเองนะครับ พวกนี้แหละนะครับก็จะมีความสำคัญนะครับในการศึกษาวิชาวิทยาศาสตร์ไม่ใช่แค่ทางฟิสิกส์เองนะครับก็จะมีทาง